โย่ กลางคืนนี้ อย่าหันหลัง เธอได้ยินเสียงฉันไหม ตื่นมาในความมืดได้ยินเสียงกระซิบข้างหูเงาเธอมันลอยผ่านผมชักเริ่มไม่มั่นใจดูกระจกแตกสะท้อนหน้าแต่ทำไมไม่เห็นแต่ตัวเองมือเย็นเหมือนน้ำแข็งใจสั่นไม่ได้เบิดเวลาเด้งอย่ามองไปข้างหลังเธออยากอยู่รอดเสียงหัวเราะมันมาใกล้ทุกก้าวที่เธอหลบนาฬิกาตี 3ทุกอย่างมันไม่ใช่ความฝันร่างไร้วิญญาณล่องลอยอยู่ในความมืดมิด เสียงกระซิบมาเล่นด้วยกัน เธอได้ยินไหมมันเรียกชื่อเธอ ปิดตาไว้แต่มันยังเห็นเธอ กลางคืนมันเฮี้ยนเสียงเท้าเดินตามแต่ไม่มีใครเห็น ผีแร็พ ใจเธอสั่นวิ่งไปก็ไม่พ้นเตรียมตัวไว้ให้พร้อม เงาสีดำคลานขึ้นมาจากใต้เตียงลมหายใจเธอมันเบาแต่ทำไมยังมีเสียงภาพในฟิล์มเก่ายิ้มย้อมมันรู้ทุกอย่างผีเด็กเล่นซ่อนหาอยู่ในห้องไม่เปลี่ยน อย่าเปิดประตูบ้านนี้มีมากกว่า3 เมตรร่างไร้ตาทอดมองผ่านความตายในบาดแผลเลือดหยดจากเพดานแต่ไม่มีรอยเปื้อนนี่คือโลกคู่ขนานหรือแค่ที่เธอประสาทหลอน ออกไป แต่ทางออกมันหายไป ทุกทีที่เธอหลับตาพี่มันก็มาใกล้ ยังไม่จบ เธอ จะเป็นผีแร็พคนต่อไป ถ้าไม่ก็ได้มีความแบบนี้ มันยานลงในความมืดมิดในความมืดมิด มันเล็กมีกันหลดนี้ติดกันไม่ยังนักก็มิดมันมีคำไม่อ่อนแต่ก็ไม่เป็นบอกก็มิดนั่นละมีความไม่เก่งตัวไม่มีความมืดเป็นตัวเว้นให้ความ มีความมืดมิด มาเล่นด้วยกัน เธอได้ยินไหมมันเรียกชื่อเธอ ปิดตาไว้แต่มันยังเห็นเธอ ผีแร็พกลางคืนมันเฮี้ยนเสียงเท้าเดินตามแต่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครผีแร็พใจเธอสั่นวิ่งไปก็ไม่พ้นเตรียมตัวไว้ให้พร้อม เงาสีดำคลานขึ้นมาจากใต้เตียง ลมหายใจเธอมันเบาแต่ทำไมยังมีเสียงภาพในฟิล์มเก่ายิ้มยอมมันรู้ทุกอย่างผีเด็กเล่นซ่อนหาอยู่ในห้องไม่เปลี่ยน อย่าเปิดประตูบ้านนี้ไม่มากกว่า3 เมตรร่างไร้ตาทอดมองผ่านความตายมีบาดแผลเลือดหยดจากเพดานแต่ไม่มีรอยเปื้อนนี่คือโลกคู่ขนานหรือแค่จิตเธอประสาทหลอน ออกไป แต่ทางออกมันหายไป ทุกทีที่เธอหลับตาพี่มันก็มาใกล้